แล้วตอนนี้พี่มาพร้อมกับบททดสอบของ Masterclass ในวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจาก 2 ท่านในวันนี้ คนแรกก็คือเป็นช่างภาพกิตติมศักดิ์ของ Masterclass ในวันนี้คือคุณคิดคณชัยเบญจรงคกุลครับ และคนที่ 2 จะเป็นคนที่จะมาช่วยตัดสินผลงานในวันนี้ก็คือคุณ Brian Wolf CEO ของ Social with Wolf Thailand and Hong Kong ครับ
สวัสดีครับ
สาวๆทุกคนจะมีเวลาแค่ 3 นาทีครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่มที่น้องเบลครับ
คิดว่าพยายามจะทำยังไงก็ได้อะให้เราแบบว่ามีภาพได้มากที่สุด
โอเค พร้อมครับ ระวังหน้าอย่าเกร็งนะครับเบล
ระวังไหล่นะคะ
ช้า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 ค่อยๆค่อยๆช้าๆมีเวลา
เบลกล้าขึ้นไปยืนอ่ะ คือพี่มันแบบ มันน่ากลัวแค่ขึ้นไปนั่งก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันน่ากลัวแต่เบลก็แบบพยายามดึงตัวเองให้ลุกขึ้นยืนแล้วก็ทำท่าออกมาได้สวยค่ะ
ถ้าเพื่อนหล่นก็รับเพื่อนด้วยนะ คิดยังไงถึงห้อยหัว ไม่ได้คิดอะไรคิดว่า ตายไปเลยไหนๆก็สุดแล้วก็ลงไปเลย ที่อยู่นานนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ มันขึ้นไม่ได้
ไหนบอกกลัวไง อะไรเนี่ย
ระวังปากลูก
Wow, it's to give it a high fashion.
Yeah, look and feel.
สวย
ซ้ายบิดหน้ากลับมานิดนึงครับ Beautiful.
กลัวกังวลแบบตัวสั่นแล้วกลัวจะยกตัวเองไม่ขึ้น
ขาอย่าลืมเหยียดขาลงมาครับ
เหยียดขายาวๆระวังเท้า เพเนียถ้าน้อยกระโดดแล้วก็มันเป็นแบบนี้
แม่นางเอ้ยจะเก่งอะไรซะทุกด้าน
ไม่น่าสวยมาก
วันนี้ซาบีน่าก็ทำได้ดีนะคะ ลูกเขาเนี่ยจะมีความ strong แล้วจะมีความ soft ด้วย พอขึ้นปุ๊บลงตัวซาบีน่าเป็นคนเดียวที่ทำท่ากระโดด แล้วก็ไหล่เนี่ยดูไม่เกร็ง
ขาข้างนี้ไม่ดี
สวย
หมดเวลาแล้วครับ
เด็กๆทำได้ดีมากวันนี้ ก็เห็นความพยายามของทุกคนนะคะ เพราะรูปก็ออกมาสวย
เอาครับน้องๆ ตอนนี้มีผลตัดสินแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นคือต้องบอกว่าเมื่อกี้พี่ก็ลากคุณเล็กกลับมาใหม่อีกรอบนึงเพราะว่าเห็นคุณเล็กแอบลุ้นอยู่เลยต้อง
ลุ้นแบบเฮ้ยจะตกจากเชือกไหมเนี่ยจะทำกันได้ไหมเพราะคือแบบเวลาก็จำกัดทุกคนเก่งแล้วก็กล้าแล้วก็พยายามเต็มที่อะค่ะก็คือขอชมทุกๆคนเพราะเห็นเหมือนกันบางรูปแบบอาจจะมีความกลัวอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยออกมาได้ดีมากเลยค่ะ
คุณคิดครับมีผลตัดสินแล้วใช่ไหมครับ
ครับก็ ผู้ชนะนะครับ ภาพก็จะปรากฏอยู่บนจอนั้นนะครับ
ผู้ชนะในวันนี้ทำผลงานได้ดีที่สุด คือ
สองคน จะกลับไปบอกพี่หญิงว่า พี่หญิงคะวันนี้หนูชนะ Master Class ค่ะ
เย่
ภาพ แรกเนี่ยทรายเนี่ยถือว่า ทุกอย่างลงตัวมากนะครับ pose แล้วก็หน้าก็คงหน้าได้สวยนะครับ แล้วก็ดูสปอร์ตดูออกสปอร์ต ส่วนของซาบรีนานะครับก็ pose สวยแล้วก็จะดู high fashion มากกว่าของทรายของทรายจะดูออกสปอร์ตมากกว่านะครับ
ทั้งสองสาววันนี้จะเป็น Sierra Sport Systems International Campaign 2015 The Face ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
จะบอกว่าทราย แต่ก็ชอบของซาบีน่า จะบอกว่าชอบซาบีน่า แต่ก็ชอบของทรายเหมือนกันนะสองคนนี้แบบมันถูกต้องแล้วแหละ